หมอสวนดอกออกมาเตือนสายลาบลู่ซ่าหรือกินเนื้อหมูดิบต้องระวังโรคไข้หูดับหลังพบผู้ป่วยในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เสียชีวิตแล้วสองรายทำไมกินหมูดิบถึงทำให้หูดับได้วันนี้ MedCMU Hotline จะพามาหาคำตอบกันค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ วินิจกุลอาจารย์ประจำหน่วยโรคติดเชื้อและเวชศาสตร์เขตร้อนภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ข้อมูลว่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เป็นไข้หูดับคือเชื้อที่มีชื่อว่า Streptococcus suis ซึ่งอยู่ในทางเดินหายใจและเลือดของหมูหรือสัตว์ที่กำลังป่วยสามารถติดต่อสู่คนได้จากการสัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อโดยตรงหรือการบริโภคเนื้อสัตว์หรือเลือดที่ปรุงไม่สุกซึ่งหากบริโภคเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้โดยจะแสดงอาการสามวันหลังรับเชื้ออาการที่พบบ่อยคือมีไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะและปวดตามข้อส่วนสาเหตุที่ทำให้หูดับเพราะเชื้อตัวนี้จะลุกลามไปยังบริเวณปลายประสาทรับเสียงและปลายประสาททรงตัวทำให้หูตึงหูหนวกสูญเสียการทรงตัวและนำไปสู่ความพิการถาวรนอกจากนี้ยังสามารถลุกลามและส่งผลกระทบไปยังส่วนต่างๆเช่นทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบข้ออักเสบม่านตาอักเสบลิ้นหัวใจอักเสบหรืออาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้การรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ปรุงสุกอย่างเหมาะสมนั้นนอกจากจะเสี่ยงเป็นไข้หูดับแล้วยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อปรสิตหรือหนอนพยาธิต่างๆซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวได้ค่ะดังนั้นหากต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ควรปรุงให้สุกอย่างเหมาะสมและถูกสุขอนามัยเพื่อความปลอดภัยดีกว่าค่ะ